ตำรวจหัวใจประชาชน ตำรวจหัวใจประชาชน คือ หน้าที่ในการบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้แก่ประชาชน ให้ความคุ้มครอง ดูแลความปลอดภัยแก่สังคม เพื่อให้เกิดความผาสุกแก่ประชาชน งานของตำรวจเป็นงานที่ต้องเกี่ยวข้อง ติดต่อ และใกล้ชิดกับประชาชนอยู่ตลอดเวลา การจะทำให้ประชาชนนิยมรักใคร่ไว้เนื้อเชื่อใจจึงเป็นเรื่องสำคัญ และเป็นการสร้างชื่อเสียงในทางที่ดี และต้องสร้างความศรัทธาให้ชาวบ้าน หลักการสำคัญของตำรวจหัวใจประชาชน ตำรวจชุมชน Community Policing หมายถึงหลักการทำงานของตำรวจรูปแบบใหม่ ซึ่งส่งเสริมสนับสนุน แก้ไขปัญหาอาชญากรรม ปัญหาความไม่เป็นระเบียบของชุมชน โดยใช้เทคนิคการแก้ไขปัญหาด้วยความร่วมมือระหว่างตำรวจและชุมชน งานตำรวจชุมชนสัมพันธ์หมายถึง งานที่ตำรวจที่ได้กระทำเพื่อให้บุคคลหรือกลุ่มบุคคลในสังคมหรือชุมชนต่างๆ เกิดการรวมตัวมีความสัมพันธ์ผูกพันต่อกัน ร่วมมือช่วยเหลือสนับสนุนการปฏิบัติงานของตำรวจและการดำเนินการอย่างเป็นกระบวนการเข้าใจปัญหาซึ่งกันและกัน หลักการสำคัญของตำรวจชุมชนที่ใช้ในประเทศไทย หลักการสำคัญของตำรวจชุมชนที่ใช้ในประเทศไทย หลักการของตำรวจชุมชนเป็นการแก้ไขปัญหาเชิงกลยุทธ์ โดยมีเป้าหมายเพื่อป้องกันและควบคุมอาชญากรรม เพื่อลดความหวาดกลัวภัยอันตรายที่เกิดขึ้นของชุมชน และลดความไม่มีระเบียบของชุมชน หลักการของตำรวจชุมชน เป็นทั้งปรัชญาและแนวทางปฏิบัติงานของตำรวจสมัยใหม่ ซึ่งมีหลักการใหญ่อยู่สองประการคือ หนึ่ง ตำรวจเป็นหุ้นส่วนกับประชาชนเข้าถึงพื้นที่หรือเกาะติดพื้นที่ สอง ตำรวจต้องเป็นผู้นำชุมชน และร่วมกับหน่วยงานอื่น เพื่อแก้ไขปัญหาที่เป็นต้นเหตุของการเกิดอาชญากรรม แก้ไขความไม่เป็นระเบียบในชุมชน ตัวอย่างตำรวจหัวใจประชาชน
ชมมาดูเรื่องราวดีๆนะคะของตำรวจไทยบ้างนะคะเป็นตำรวจจิตอาสาใช้เวลาว่างจากการทำงานนี่แหละค่ะมาเล่นดนตรีเปิดหมวกเพื่อที่จะนำเงินนั้นไปซื้อหมวกกันน็อกมาให้กับน้องๆนักเรียนค่ะชมมาดูเรื่องราวดีๆนะคะของตำรวจไทยบ้างนะคะเป็นตำรวจจิตอาสาใช้เวลาว่างจากการทำงานนี่แหละค่ะมาเล่นดนตรีเปิดหมวกเพื่อที่จะนำเงินนั้นไปซื้อหมวกกันน็อกมาให้กับน้องๆนักเรียนค่ะ
ค่ะ ค่ะ เนี่ยตำรวจคือเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆอ่ะ
ใช่
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ก็เป็นเนี่ยใจบุญอ่ะ
แต่เธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย
ค่ะ <laughs> เธอเป็นคนแปลกหน้าที่เรารู้จักกันดีเลยนะคะ
เออ
อยู่ที่ไหนคะคุณผู้ชมอยู่ที่โรงเรียนวัดบ้านโป่งสามัคคีคุณูปถัมภ์อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะ
ค่ะ
มีตำรวจใจดีนายนี้ก็คือพันตำรวจโทวีระนุชศิลป์สารวัตรปกครองป้องกันสถานีตำรวจภูธรลูกแกอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกับทีมงานค่ะนำหมวกมาแจกน้องๆนักเรียนโรงเรียนอนุบาลวัดบ้านโป่งจำนวนสามร้อยใบแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะที่ติดกับสภ.ลูกแก่พันตำรวจโทวีระบอกว่าโครงการแจกหมวกให้น้องๆนี่ทำมานานกว่าสี่ปีแล้วนะ
ค่ะ
ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานหรือวันหยุดราชการออกมาเล่นดนตรีร้องเพลงเปิดหมวกที่ห้างเทสโก้โลตัสสาขาบ้านโป่งเพื่อนำเงินไปซื้อหมวกกันน็อกแล้วก็มามอบให้กับเด็กๆนักเรียนรวมถึงผู้ปกครองที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ส่งบุตรหลานไปตามไปส่งลูกเรียนอะตามที่ต่างๆแล้วก็แจกมาแล้วกว่า
อืม
ห้าพัน ใบค่ะ
อืม
แล้วยังบอกด้วยนะคะว่าการทำแบบนี้เพื่อให้ผู้ปกครองและนักเรียนสวมใส่หมวกกันน็อกช่วยป้องกันอุบัติเหตุลดการสูญเสียชีวิตได้แล้วก็ยังเป็นการรณรงค์ให้ประชาชนใช้รถใช้ถนนให้ถูกต้องตามกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเองนั่นแหละ
อืมแล้วแล้วดูสิ อืม เออเห็นไหมเห็นไหมหมวกที่แจกแต่ละใบเนี่ย
สรุป แนวทางการปฏิบัติงานของตำรวจถือเป็นการปรับเปลี่ยนการทำงานของตำรวจสมัยใหม่ เพื่อตอบสนองต่อเป้าหมาย คือการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงของชุมชน โดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจการของตำรวจ ประชาชนสามารถเข้าร่วมโครงการที่ตำรวจเป็นผู้ดำเนินการ โครงการที่ตำรวจร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนในชุมชน ตำรวจหัวใจประชาชนเน้นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของตำรวจ และลดสถิติอาชญากรรม เพื่อให้การปฏิบัติงานของตำรวจเข้มแข็งและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน สุดท้ายคำคมการทำงานของตำรวจ การรักษาชื่อเสียงและคุณงามความดีนั้นยากมาก โดยเฉพาะข้าราชการตำรวจถ้าทำงานไม่ซื่อสัตย์ไม่ตรงไปตรงมา ก็ไม่สามารถทำให้ใครๆยกย่องนับถือได้ แต่ถ้ารับใช้แผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต คุณความดีก็จะคงอยู่ตลอดไป ถึงแม้ว่าจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็ตาม พลตำรวจตรี ขุนพันธรักษ์ราชเดช